อ่ามัน โอ้เสื่อมใหญ่ โอ้ยเด็กกัน
อ
เสื่อมใหญ่เนาะครับ
ุ้ยพี่น้องมาเบิ่งนะพุ่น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 ้
เอ ยโอ้จุ่มนี่ ปากกระแยงเนาะครับผม
พี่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 เอาขึ้นอีกจุ่มพูดพูดอ่ะพูดอ่ะ
เปิ ดพุ่นพุ่นพุ่นก็มีเนาะครับ ปาดมีแต่กระแยงไง
โอ้ พูดอ่ะ
ปาดมองนี่ โอ้ ปรากฏครับปรากฏโอ้
ลุ้นลุ้นลุ้น
บ
ว้ายพูดอ่ะพูดอ่ะ
ครับผมบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามมื้อเช้านะครับ ยามมองคือเก่าครับมื้อนี้ <laughs>
ว้ายว้ายว้ายก็เต้ากินกะปิก็เต้ากินกะปิ ไอ้
โอ้กระปิง
อืมเอาออกให้มันแน่
กระปิงกินเต่านะครับเดี๋ยว
ออกให้มันแน่
ซอยมันกันนะ
เออ อืมเต้ายังจะไปกิน
อืมมันก็จับดีเลย
สิดไว้ได้มันยังตับอยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะเหนียวมัน
โอเคไปเดี๋ยว
ใส่สเตาเอายับไปเลยไหม อุ้ย เอา
นี่ครับ
เอาเหล็กมันเอาเหล็กมัน
<laughs> เอามาเจอเตาหน่อยนะครับ
เหล็กมัน เออปล่อยมัน
<laughs> เอากระปิงออกเมื่อกี้นี่นะครับผม
อืม
เดี๋ยว
ปล่อยมัน
เดี๋ยวปล่อยมันไปนะครับผม
เออปล่อยมัน
เดี๋ยวเขาก็ไปเองนะครับ มันมีน้ำขึ้นหลายนะครับ
โอ้ หลายอีหลี
โอ้ ขึ้นเป็นเขือบพุ่นบ่
อืม
ไอ้ตูดขึ้นได้เติบบ่
เออ
มาย้ำมองคือเก่าครับ แต่ดังเก่าบ่ดังที
โอ้ย ได้ บ่ละใหญ่นี้แล้วอันนี้ดังใหม่
ฮะ
ขึ้นแหงหน่อยกว่าเก่า
โอ้ย อันนี้ก็สองเส้นเครื่องทำเก่า
พูดดัง ไปหอดนี้อันนี้ใส่บ่หลาย
มา ดีถืออยู่ครับปากกระแยงนะครับโอ้ โอ้ใส่ยกขึ้นมึงดู โอ้หนึ่ง สองนะครับ สามนะครับปลากระแยงแล้วก็มีปลาขาวนำเนาะครับ สี่นะครับโอ้ถือดีครับผมตัวนี้ปลาขาวห้องกระติดใหม่ๆเลยนะครับ นี่ เอาครับคือสีมันอยู่ดอกมือนี้ก็ได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้ยายปลดปลากันนะครับผม
นี่
นี่ห้องกระถือใหม่ๆเลย นี่ ปลาขาวนะครับ ปลาปลาเปียบหรือปลายังครับนี่ กับปลากระแยงนะครับผม นี่ ถือใหม่ๆเลยนะครับผม
ปลาขยง
ข้างหน้าก็ยังมีอีกนะครับผม
มองขาดอก
<laughs> มองขาดกระถึกยะเสาวะ
เออปลากระแตบ
เออปลากระเตียบ ปลากระแยงใหญ่นะครับ โอ้ยมองอีขาด
บ่ได้ขาดเด้
มองอีขาด
นี่บ่ฮอดไสวะแม่นอยู่ดอก
นี่ปลากระแยงตัวใหญ่เนาะครับ
ใหญ่แล้วมองห่างแล้วบัดนี้
ตัวนี้เป็นมองห่างนะครับปลากระแยงตัวใหญ่เลย โอ้ยังถึงใหม่ๆเลยครับเหลืองๆเลย สองตัวแล้ว โอ้เอาปลดใหญ่
ฟ้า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  โอ้มองอันนั้นนี่นี่
โอ้ ยังถึงใหม่ๆเลยครับยังเปลี่ยนๆอยู่เนาะ
ปลาดู
โอ้นี่ครับปลาขาว โอ้เมียงามเนาะครับมื้อนี้ นี่แล้วก็ข้างหน้ามานิดนึงมี กระแยงนะครับ นี่ครับโอ้โหกระแยงตัวงามเนาะครับผม นี่ถึกสองเลยครับกระแยง ต่อๆกันเลยเนาะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด เด็ดปลายังอันนี้
ปลาขาว
โอ้ปลาขาวกับตัวงามครับ เขาผูก เขาผูกใหญ่ โอ้พี่น้องมาเบิ่งปลาเสื่อมบาด โอ้เสื่อมใหญ่ โอ้ยเด็กการ
โอ
เสื่อมใหญ่เนาะครับ
้ยพี่น้องมาเบิ่งนะพุ่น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 ้
เอ ยโอ้จุ่มนี่ ปลากระแยงเนาะครับผม
พี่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 เอาขึ้นอีกจุ่มพูดพูดอ่ะพูดอ่ะ
เปิดผู้ผู้พุ่นก็มีเนาะครับ ปาดมีแต่กระแยงใหญ่ คักคักคักมื้อนี้คักแล้วมื้อนี้ <laughs> ถึกใจยายสอแล้วมื้อนี้
บ่บ่มาหัวหน้าแม่
<laughs> บ่เมื่อหอนหน้าทาใส่หมองอย่างเดียว โอ้คักคักคักมื้อนี้
นั่น
โอ้ยตัวงามนะครับ
ถ้าเบิ่งตัวอยู่ใต้บ้านมันสิถืออยู่บ่
จักเดียว <laughs> ว่าแต่มันที่เดือกดังเตะโอ้กระแยงตัวงามเนาะครับตัวใหญ่เลยเป็นกระแยง
มอง
กระแยงโคบ่ชุบนี่
มองอันนั้นพี่น้อง
มันเป็นลายๆนะ ตัวงามเลยเนาะครับผม เอาโอเคครับเดี๋ยวให้ยายเป็นปลดปลาก่อนนะครับ เออตัวนี้ แม่ไข่เนาะครับ เออตัวนี้
มันสิหลุดบ่
ตาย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 
ใส่แล้วมันหลุดมันเกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยว โอ้ยไข่เต็มท้องเลยครับ
ใช้แย่งหยังวะนี่ โอ้
มีเมนูเด็ดอีกแล้วเนาะครับมื้อนี้
อย่าฟ้าวบ่ทันได้กินอย่าฟ้าว ยังมาไว้ในกระของมันสิหลุด มันสิหลุดมือ มากับพ่อเต่า
แม่ไข่ เดินทางหมานแท้ๆที่มื้อนี้มากกับพ่อเต่าเนาะ อย่าบีบแห้งหลายท้องมันไข่สิออกเบิด เอาทิมถุงมือนั่นมันสิปักย้อนถุงมือนั่นล่ะเด้นี่
อยู่อยู่อยู่ เอ้ยตัวเดียวก็อิ่ม
เสเอามาโซ่ดูบัด
โอ้โหมันจะหลุดไป
นะมันจะมาสิหลุด
เออ
พูดนะเต็มมือเนาะครับ นี่ถือปลาเสื่อมอีกแล้วพี่น้อง นี่โอ้ปลาเสื่อมนะครับผม ปลาเสื่อมกับปลาขาวนะครับ อ๋อปลดใหญ่ ตัวงามนะครับปลาเสื่อม นี่
โอ้
โอ้ปลากระแยงโคเนาะครับ
มันอันนั้นมันน้ำวิทย์มันใส่
อืม
มันอัน
ปลากระแยงโคนะครับ
มันอันตะกี้มองเฮาน้ำบ่ทันมา
อืม กระแยงโคถือกนะครับนี่ ขั้นมามันมาเป็นหมูนะครับครับ ถือตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ
ผู้พุ่นกับปลากระแยงเด้อพุ่น
อยู่พุ่นก็มีอีกนะครับ เฮ้ยยกขึ้นมึงด้วยใหญ่ พุ่นครับ อยู่พุ่นก็อีกตัวหนึ่งนะครับพุ่นดินเน่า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 อยู่ห้องกระถือกนะครับเอา
ปวดเอาปวดเลยแม่นั่น
ปลดใหญ่ เออ
โอ้ กูได้
ปาดมองนี่ ปาดถึงสามสี่ตัว
ปาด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 
ก็แย่งนะครับ
โอ้ เอาหนีบ่เบิดบาดนี่
<laughs>
ฟี่ถิ่มพร้อมมันเน่า
มันปลาเสื่อมผมนะครับพี่น้องนะครับทั้งปลาเสื่อมปลาขาวนะครับ
อืม
นี่นะครับผม
อืม บ่มีเลย
โอ้ ปรากฏครับปรากฏโอ้
รุดรุดรุด
บหลุดดอก โอ้ปรากฏเหลืองนะครับผม เอาปลดย้ายปลด
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
หักเงียงซะก่อนแล้วเนาะ
โอ้ตัวไตน่ะมึงเบิ่ง
<laughs> มีจักตัวบ่เนาะ
บ่มีเราขึ้นเด้ออุ้ย
น้ำเพียงคอนะครับใส่อยู่เลิกนะครับ
โอ้
แต่
ยายนี่ก็ไปนำเขาสิว่าแล้วหั่น
แต่กระถือเนาะครับนี่ครับปลากระแยงเนาะครับผม
จักตัว
สองตัวนะครับผม
เองไหนละบาดคือเพียงคอล่ะ
ปลากระแยงนะครับที่เป็นหยัง เอาเอามา
เออกูนี่ติ มึงนั่นติกู
เอา เอามาถุงปลาเนี่ยเขาจะถือให้ <laughs> เกือบจัวมัว
ใช่ล่ะ
เออมัน
โอ้ตัวนี้แหงใหญ่ ปลาแม่ไข่บ่นี่
ไข่เต็มท้อง
เออโอ้โอ้โอ้
ปลากระแยง นี่อยู่ยาย นี่ปลากระแยงเนาะครับผม นี่ตัวสวยๆนะครับ นี่ โอเค
โอ
ตัวส้วย
ยแบบว้ายพูดพูด
<laughs> โอ้สี่ตัวเนาะครับหมองนี้แต่ว่า กระแยงสองนะครับปากกาน้ำเนาะครับผม
ปลากระเดิดก็มี
กระเดือดก็มี
ปลากระเดิด ขี่ฟู่วี่ทิม ไหว
ตัวงามคือหยังนี่เอ้าตัวนั้นบ่แม่นไปหรือบ่ บ่เนาะ
โอ้ยคันมันไปได้ก็ให้มันไปซื่อเลย
นี่ปลากระแยงนะครับ
โอ้ย
โอ้ตัวงาม
เฮ็ดจั่งใด
โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะ ยกเบิ่งดูได้หลายปานใด ปาดใส่เห็นหน้านำเอามือออกข้างนึง ปาดแย่สัว สิบ่ได้สามโลอยู่บ่ สองสามสองสามโลได้เนาะครับ
ยัง ยังอีกด่างหนึ่งบ่ทันยาม
มีแต่ปลากระแยงล้วนๆเลย
เอาเบิ่งเสียด
นี่ครับ
เอาถือเอาแม่สิไล่มองสิกูมอง
ปลากระแยงปลา ไอ้ปลาหนังทองหลายเนาะครับมื้อนี้ ปลาหนังทองหลายเลย นี่ครับ
มันนี้เอาแต่หนังล้วนๆ
อีเล่เลยนะครับ ปลาขาวก็มีแต่บ่หลายนะครับ โอเคครับผมจะเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
อืม